จะทำงานก็ไม่ได้จะไปทำสิ่งไหนก็ไม่ได้ เลยมองเห็นความสำคัญของการดูแลใส่ใจสุขภาพร่างกายของตนเอง เป็นอันดับหนึ่งนะครับเป็นอันดับหนึ่งขาดไม่ได้ผมจ้อง กลับหันนะครับหันกลับมาดูแลสุขภาพ ในชีวิตประจำวันทุกวันเพื่อ ตัวของผมเองและตัวของครอบครัวของผมที่ยังมีภาระที่มีบุตรที่ยังเล็กอยู่ยังเล่าเรียนอยู่นะครับผม เพื่ออายุของเราเนาะให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยนะครับผมสำหรับวิธีการนวดนะครับผม อันนี้วิธีการนวดเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการนวดคร่าวๆก่อนวิธีการนวดเนาะ เดี๋ยวผมปรับให้ก่อน กี่นาทีแล้วคะ ตัวนี้นะครับวิธีการนวดตัวนี้ สำหรับกะลาตัวนี้เวลาเรานอนนวดนะครับให้อยู่ระหว่างขาหนีบก็คือ ประตูลมทั้งสองข้างประตูลมของเราทั้งสองข้างนะครับนวดก็คือนอนทับตัวนี้นะครับจุดตัวนี้นะครับก็คือเราปิดประตูลมทั้งสองข้างแล้วก็เปิดประตูทวารนะครับใช้กะลาตัวนี้ในการกดจุดก็คือกดจุดตัวนี้นอนทับกดจุดรอบสะดือของตัวนี้ครับสะดือของเราทุกคนก็มีสะดือนะครับแล้วก็กดจุดหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เปิดประตูทวารทั้ง9วิธีการนวดนะครับเราก็กด1นอนทับแล้วก็ไปเรื่อยๆนอนทับแล้วก็กดประมาณ1ถึง2 1นาทีครับจุดละ1นาทีก็ได้1 1ถึง3นาทีต่อจุด1แล้วก็2 2นะครับ3 4แล้วก็ตรง ตัวนี้นะครับลิ้นปี่5นะครับก็กด5 6 6นะครับแล้วก็หมุนไป7 8แล้วก็9ครับผม9จุดแรกก็คือเริ่มจากใต้สะดือเราหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆจุดละ1ถึง3นาทีนะครับผม วิธีการนี้ก็คือเป็น วิธีการทางเลือกในการคลายเส้นนะครับสำหรับผู้ที่มีเหมือนอาการ กล้ามเนื้ออ่อนล้ากล้ามเนื้ออ่อนเพลียนะครับ กล้ามเนื้ออะไรนะไม่แข็งแรงนะครับผมลองใช้ อีกวิธีหนึ่งในการรักษาดูครับว่าร่างกายของเรานี้ จะเห็นผลไหมสำหรับผมใช้แล้วเป็นประโยชน์แล้วก็เห็นผลนะครับผม วิธีที่หนึ่งนะครับนวดอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับโดยการนวด จุดแรก จุดตรงนี้เราก็นอน ตรงนี้ครับ ตรงปุ๊บเรากดไว้ จุดแรกนะครับดูนะครับจุดหนึ่งเราก็ใส่ใต้สะดือแล้วก็กดแบบนี้ครับแล้วก็นอนราบนะครับ กดไว้อย่างนี้ เวลาเรากดเราจะรู้สึกว่าเหมือนว่าเส้นประสาทตรง เหมือนว่ากล้ามเนื้อตรงสะโพกตรงเอวแล้วก็ตรงหลังนะครับมันจะผ่อนคลายมันจะเหมือนว่าผ่อนคลาย อาการปวดคลายเส้นได้เป็นอย่างดีนะครับให้ลองปฏิบัติลองดูนะครับผมเผื่อจะช่วยให้คนที่เหมือนว่ากำลังอ่อนแรงขาอ่อนแรงอะไรเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับมันจะช่วยให้หายดีขึ้น ครับผมขอให้เป็นวิทยาทานนะครับเรื่องของผมนะครับ จุดแรก นวดไป จุดที่สองเราก็เปลี่ยนหมุนไปเรื่อยๆจุดที่สอง แล้วก็ จุดที่สามเราก็หมุนมาเรื่อยๆเราก็นอนนะครับนอนนวด สาม จุดที่สี่ แล้วก็จุดที่ห้าตรงลิ้นปี่พอดีนะครับแล้วก็นอนนวด แล้วก็จุดที่หกที่เจ็ด ครับผม อันนี้ก็คือวิธีการนวดนะครับ ส่วนวิธีการนวดคลายเส้นนะครับคลายเส้นตรงกล้ามเนื้อของ กล้ามเนื้อ ส่วนของใบหน้านะครับกล้ามเนื้อใบหน้ากล้ามเนื้อต้นคอแล้วก็เกี่ยวกับเส้นประสาทการมองเห็นอันนี้อีก เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม วิธีการนวดจุดด้านหลังนะครับผมอันนี้ก็ให้กดตรงตัวนี้นะครับกดตรงตัวนี้แล้วตัวนี้ให้ลำคอเราครับผมวิธีการนวด ผมนอนก่อน จุดแรกปุ๊บ จะนอน นอนแบบนี้นะครับกด ตัวนี้ นะครับเอาไว้ตรงคอตัวนี้ครับ กดจุดแล้วก็นอนเรียบนะครับขาเรียบแบบนี้ กดไป ก็นอน นวดก็คือจุดละ1 ถึง 3 นาทีครับก็หมุนไปเรื่อยๆครับตรงนี้ หมุนจุดไปเรื่อยๆ เวลาเรานวดนี้เราจะมีอาการผ่อนคลาย เส้นนะครับผ่อนคลายเส้น ขึ้นตรง ผ่อนคลายเส้นตรงเหมือนว่าเส้นประสาท มันจะวิ่งขึ้นไปตรงก้านคอแล้วก็เส้นประสาทของการมองเห็นมันจะเหมือนว่ามันจะผ่อนคลายเส้นไปทางดวงตาของเรานะครับ ลองทำดูนะครับลองไปดูแล้วจะเห็นผลนะครับแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆหมุนรอบๆ3จุดนะครับกด3จุด ด้านข้าง2ข้างแล้วก็ด้านบนนะครับ แล้วก็จุดหมุน